สวัสดีค่ะ ทุกท่านเลยนะคะ ที่เดินช้อปปิ้งอยู่ที่ Sunee Tower ของเราที่ชั้นหนึ่ง Sunee Super Market นะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ ผ่านทางไลฟ์ของเพจ Sunee Tower เรานะคะ ตอนนี้ ตั้งกล้องเลย ตอนนี้เราตั้งกล้องเลยนะคะ เราจะไลฟ์เป็นแนวตั้งเหมือนเดิม แล้วต้องปรับใหม่อีกทีหนึ่งวันนี้นะคะต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่เทศกาลกินเจค่ะ ถือศีลกินเจ ซึ่ง Sunee Super Market ของเราก็ตามเทศกาลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันแรกค่ะ วันแรกของการถือศีลกินเจก็คือ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม เก้า วันนี้นะคะ ที่เราจะมาตั้งใจกินเจนะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล แล้วก็ยังเป็นการล้างท้องเพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายเราด้วยนะคะ Sunee Super Market ของเราก็เป็นประจำทุกปีก็จัดวัตถุดิบเครื่องเทศเครื่องปรุงอาหารเจแสนอร่อยมาให้ทุกท่านได้ช้อปปิ้งกันที่นี่ด้วยสำหรับใครที่ชอบทำอาหารก็แวะมาที่ซูเปอร์ของเราได้เลยนะคะ วันนี้วันแรกกินเจกินเจกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสินค้านะคะเครื่องเทศเครื่องปรุงวัตถุดิบในการทำอาหารเจของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะ หลากหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนนี่เลยค่ะ มีบ๊ะจ่างเจนะคะ ไก่เจทอดกรอบก็มีราคาเบาๆนะคะ เริ่มต้นที่ ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง ไก่ป๊อป นะตราแบรนด์ของฮ่องกงนะคะ และยังมีซุปแบบญี่ปุ่นด้วยค่ะ ซุปมิโซะแบบญี่ปุ่นนี่ก็เป็นเจนะคะทุกคน แล้วก็วัตถุดิบ ในการทำอาหารนะคะ เห็ดนี่ค่ะ เห็ดหอมนี่เลยสุดยอดของอาหารแล้วก็เป็นยาได้ดีเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ฟองค่ะ ก็มีจำหน่ายที่ซูเปอร์เราด้วย ถั่วต่างๆจากแบรนด์ไร่ทิพย์นะคะทุกคน ถั่วต่างๆนี่ก็เป็นเจด้วยก็เอาไปทำเป็นอาหารรับประทานได้ ด้านบนจะเป็นโปรตีนเกษตรนะคะ โปรตีนเกษตรของเรานี่ก็มีหลากหลายแบบเนาะ อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะคะ นี่ก็ช้อปปิ้งกันเยอะแล้วนะคะเนี่ย จะหมดแล้วจะหมดแล้ว มีสาหร่ายด้วยนะคะทุกท่าน สาหร่ายก็มีมานี่นะ ก็จะเป็นแบบว่าสาหร่ายที่เป็นแบบแบบนี้ก็ทำออกมาแพ็กเกจแบบวงกลม หรือว่าจะเป็นสาหร่ายทะเลไว้ห่อแบบข้าวปั้นญี่ปุ่นก็ได้นะคะตัวนี้ งาดำงาดำคั่วก็มีจ้ะนี่เนาะพอซุ้มต่อไปค่ะ ซุ้มต่อไปก็เป็นเจ ใครที่มาซูเปอร์นะคะ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าตัวไหนเป็นอาหารเจให้ดูที่ธงเจเขาจะมีปักไว้ทุกสินค้าเลยนะคะ โรซ่าค่ะผลิตภัณฑ์จากโรซ่าก็มี เห็ดผักกาดค่ะผักกาด ดองต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดเป็นหวาน แบบ original ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะผักกาดดองเค็มนะคะหัวนำชัยนะคะก็มีจำหน่ายด้วย ข้างบนนี้ก็เป็นไฉโป๊นะคะไฉโป๊เส้นเค็ม หัวไชโป๊หวานนี่นะก็มีจำหน่ายได้ถุงละยี่สิบห้าบาทนั่นเองค่ะ มาดูต่อเลยนะคะมีอะไรอีก ผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยผักกาดดองหวานนะคะตัวนี้ก็จะเป็นผักกาดดองเค็มที่เป็นแบบกระป๋องนะคะก็สามารถที่จะ แกะออกมารับประทานได้สะดวกสบายเก็บไว้ได้นานด้วยนะคะที่เป็นขวดแล้วก็เป็นเต้าเจี้ยวนะเต้าเจี้ยวอัมพวาก็เป็นกะทิกะทิก็เป็นเจนะคะทุกคนค่ะแม็กกี้แล้วก็เจในขวดละยี่สิบบาทถูกมากเลยซุกี้ น้ำจิ้มซุกี้จ้ะน้ำจิ้มซุกี้นะภูเขาทองนี่นะคะ นี่เอา เลอห้าสิบเก้าบาทอะไรน้ำจิ้มห้าสิบเก้าบาทนะถ้าเป็นแบบภูเขาทองก็สิบแปดบาทนะคะซีอิ๊วราคาตามนี้เลยค่ะถูกมากเลยถ้าเป็นน้ำมันก็ช่วงนี้เราก็มีน้ำมันกุ๊กกับน้ำมันหยกนะคะเอาไปลดราคาอยู่ในช่วงเจค่ะน้ำซอสเครื่องปรุงต่างๆนะคะน้ำปลาค่ะ ปลาร้าไม่ใช่น้ำปลาน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเจค่ะทุกคนน้ำปลาร้าเดี๋ยวนี้ก็ทำออกมาเป็นเจด้วยนะเออดีใครชอบกินส้มตำก็มาใช้น้ำปลาร้าเจได้ค่ะเครื่องแกงเครื่องแกงร้อนเราทำเหมือนแกงจับฉ่าเลยพวกนี้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะครบเลยนะคะครบวงจรอันนี้ก็จะเป็นกะปิเจค่ะทุกคนกะปิเจก็มีนะคะ แล้วก็ตั้งฉ่ายค่ะตั้งฉ่ายตาแพะภูเขานี่ไงอันนี้คือตั้งฉ่ายใครที่ทานเจอยู่แล้วก็จะทราบดีนะคะเก๊กฮวยอันนี้เป็นน้ำสมุนไพรค่ะมีจำหน่ายด้วยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ อ่ะฝั่งต่อไป ฝั่งต่อไปก็จะเป็นซุ้มของเส้นนะคะเส้นต่างๆมีครบหมดทุกแบรนด์เลยที่เป็นเจทั้งหมดจะเป็นเส้นไวๆนะนี่เส้นก็จะอายุยืนยาวนานนะทานเส้นนะหมี่ซั่วอะไรต่างๆพวกนี้หรือจะเป็นพวกไวๆนะคะไวๆที่เราไปทานนี่ไงสูตรแบบต้มยำอร่อยมากนะทุกคนอันนี้ เอ็ม ซี ซี เราซื้อเป็นประจำทุกปีเลยค่ะอร่อยจริงๆไม่น่าเชื่อติดใจมากเลยไวไวเจนี่ก็เออเขาก็ทำออกมาได้แบบดีมากเลยนะแล้วก็ยังมีแบบที่เป็น cup ด้วยนะคะนี่เป็นของนิชชินค่ะที่เป็น cup ก็ cup ละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะนี่ไงไวๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆสองร้อยเจ็ดบาทมีหลายรสชาติมีรสเห็ดหอมก็มีแต่อร่อยที่สุดนะสำหรับ เอ็ม ซี ซี นะก็จะเป็นรสต้มยำเจนี่แหละอันนี้เด็ดเด็ดจริงๆนะคะชอบมากนี่เลยค่ะนี่ก็เป็นเส้นนะคะประเภทเส้นทั้งหมดเลยค่ะ นี่นะคะต้นต้นถั่วพวกนี้ นี่ก็เป็นเส้น เส้นหมี่หมี่เตี๋ยวนะคะลิ้มกวงเว้งนะคะอันนี้ก็มีจำหน่ายด้วยที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเรานะก็เลือกกันได้เลยในของนิชชิน นะอันนี้ก็เป็นเจนะทุกคนเจทั้งหมดเลยไม่ต้องห่วงว่าถ้าเราเอามาที่ซุ้มเจเนี่ยก็คือทุกอย่างจะเป็นเจทั้งหมดไหมเขาก็มีบอกอยู่ว่าเป็นเจไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ใช่เจนะคะผลิตภัณฑ์เขาดีมากเลยทีเดียวค่ะ ซุ้มต่อไป นู่นเลยสำหรับของขบเคี้ยวอร่อยๆของเรานี่ก็เป็นเจเช่นเดียวกันพวก ผักมาผักอบปลางตางนี่นะคะข้าวกล่องข้าวเกรียบนั่นนู่นนี่เจนะคะเจ ได้หมดเลยนะคะอันนี้อันนี้เราผักก่อนค่ะผักก่อนค่ะนี่นะคะ ผักผลไม้อบกรอบนะคะก็เป็นเจเนี่ยของดีจากทางจีนนะคะจากไต้หวันด้วยอันนี้ก็เป็นเจซุ้มต่อไปนะซุ้มต่อไป จะเป็นพวกขนม แล้วก็ นม นะคะนมถั่วเหลืองอะไรต่างๆนมงาดำอะไรก็เป็นเจด้วยเช่นเดียวกันนะคะทุกท่านอันนี้ราคาไม่แพงนะคะราคาไม่แพงทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จัดแบบลดราคาให้หลายรายการกันเลยทีเดียวนะคะก็ลองมาดูกันได้เลยนี่ผลิตภัณฑ์จากดอยคำ ของดอยคำก็จะเป็นน้ำมะเขือเทศ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เป็นเจเช่นเดียวกันนะคะขนมขนมแบบที่เป็นคุกกี้อะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นเจแล้วช่วงนี้เขามีจัดโปรโมชั่นลดราคาด้วยนะคะช่วงเจเป็นคุกกี้ Violet Gold Dagger นะคะทุกรสชาติเลยจากหกสิบห้าบาทก็เหลือห้าสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะทุกท่านนี่แหละก็จะเป็นเจก็สามารถที่จะทานแบบช่วงแบบท้องว่างว่าที่เราทานอาหารเจเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบางท่านเนี่ย หิวบ่อยมากนะทานเจคือบางคนก็บ่นว่าไม่อยู่ท้องเลยเราก็เลยมีแบบเป็นขนมแบบแครกเกอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ทานแล้วก็ทานเพิ่มเติมเข้าไปได้เนาะนะสำหรับการทานเจแล้วฝั่งนี้ตู้นี้นะคะตู้นี้ อันนี้จะเป็นตู้แช่อาหารเจเช่นเดียวกันนะคะทุกท่านตัวเนี้ย ก็จะเป็นอาหารแบบกึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมแล้วก็เขาทำสุกมาแล้วแหละเราแค่ไปอุ่นไปอุ่มไปเวฟแค่นั้นเองอย่างอันเนี้ยเป็นมินิป๊อปนะเป็นมินิป๊อปจากพืชนะทำมาจากพืชนะคะ น่ากินมากเลย แล้วก็ยังมี โอ้นี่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 คือเหมือนมากอะถ้าถ้าบอกว่าไม่ใช่เจนี่คือเหมือนมากนักเก็ตอะนักเก็ตไก่ จากพืชนะคะไม่ใช่ไก่นะจากพืชได้เป็นเจจริงๆขายดีมากค่ะจะหมดตู้แล้วอะต้องรีบเติมวันนี้วันแรกด้วยเหมือนทุกคนแบบซื้อตุนยังไงไม่รู้อะอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ยสปาเกตตี้คาโบนาร่าจากพืชอันนี้ก็เป็นเจเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเมนูวุ้นเส้นอบทรงเครื่องน่ากินจังเลย เนี่ยก็เป็นเจนะเป็นเจเช่นเดียวกันค่ะทุกคนนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์เจของเราแล้วก็ฝั่งด้านนู้นค่ะด้านนู้นที่เป็นผลไม้เป็นผักก็เป็นเจด้วยทั้งหมดนะคะทุกท่านนี่เราติดธงเจ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็สังเกตดูได้เลยช่วงนี้ก็จะมีอะโวคาโด รับประทานอยู่ผลไม้ทั้งหมดของเราเป็นเจ นะคะเป็นเจคือรับประทานได้รับประทานได้ทั้งหมดรวมไปถึงเนี่ยร้านน้ำปั่นของเราด้วยก็เป็นเจนะคะเนี่ยปั่นอร่อยอร่อยแล้วก็เป็นเจด้วยเช่นเดียวกันนะคะทุกท่าน นี่แหละกำลังปั่นอยู่เลยแล้วมีออเดอร์มาแล้วนะคะนี่เราติดธงเจไว้แล้วเรียบร้อยตอนนี้ติดธงเจแล้วแสดงว่าทุกอย่างก็คือเป็นเจทั้งหมดเลยค่ะ ซุ้มทางด้านนี้นะซุ้มทางด้านนี้ ธงเจเหลืองอร่ามค่ะเจทั้งหมดนี่เป็นวัตถุดิบในการทำอาหารเจแบบเป็นของสด นะคะของสดเลยว่าจะเป็นเห็ดเข็มทองเห็ดต่างๆนะคะมีมะระด้วยแล้วก็มีเผือกหิมะสวรรค์ใช่ไหมเนี้ย อันแล้วก็มีฟักทองมีฟักสิไม่ใช่ฟักทอง อันนี้เป็นฟักนะคะฟักเขียวเนี่ยก็เป็นเจทั้งหมดเลยหัวไชเท้า มี อันนี้ก็จะเป็น butternut นะ butternut จากโครงการหลวงนะคะก็มาทำเป็นอาหารรับประทานแบบเจได้ นี่ก็คือฟักทองนะฟักทองแล้วก็เป็นเจเช่นเดียวกันโปรโมชั่นอยู่นะคะตอนนี้ฟักทองคือลดราคาเยอะมากเลยซูเปอร์มาร์เก็ตเราคือสวนกระแสมากเลยปกติแล้วถ้าเป็นช่วงเทศกาลเจอ่ะ ที่อื่นอ่ะจะขึ้นราคานะแต่ซูเปอร์ทุกปีเลยลดราคารับเจทุกปีเลยอย่างเช่นเนี่ยค่ะฟักทองบึงกาฬเห็นไหมปกติลูกละสี่สิบห้าบาทซูเปอร์ขายยี่สิบอะค่ะทุกคนขายยี่สิบบาทแล้วลูกแบบว่าน่ารักน่ากินมากฟักทองก็ทำเป็นแบบอาหารคาวแล้วก็ทำของหวานก็ได้นะอร่อยมากเลยมีมันนี่อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูว่าอบแห้งเวลาเอาไปทำรับประทานมันก็จะฟูฟ่องน่ากินนะฟูฟ่องน่ากินเลยทีเดียวค่ะถั่วนะถั่วก็เป็นเจเป็นถั่วลิสงนะคะกินกรุบกรอบอร่อยดีค่ะพุทราจีนอบแห้งนี่ก็ทำเป็นอาหารหลากหลายรับประทานได้พุทราจีนเอาไปอบแห้งนะคะ แล้วก็เบบี้แครอทนะคะ บีทรูทอันนี้ ก็เป็นเจนะคะเป็นเจเอ radish ค่ะขออภัย radish นะคะ เห็ดนะเห็ดต่างๆอันนี้เป็นเห็ดโคนหิมะค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหลินจือขาวนะคะก็เป็นเจเอาไปทำไปรับประทานได้ค่ะนี่ฝั่งนี้ค่ะ วัตถุดิบในการทำอาหารเจแสนอร่อยนะคะก็จะมีพวกแบบเต้าหู้ต่างๆเต้าหู้ยี้อะไรก็มีนะ อันนี้คือ เต้าหู้ใช่ไหมอันนี้เต้าหู้ อันนี้เป็นเต้าหู้แผ่นนะเต้าหู้แผ่นส่วนตัวนี้ก็เป็นเต้าหู้แผ่นแบบขาวเต้าหู้แผ่นนั้นจะมีอยู่สองสีนะคะ เต้าหู้โมเมนเต้าหู้โมเมนเต้าหู้คนุ นะก็เป็นเจอันนี้มาจากญี่ปุ่นนะคะของแท้จากญี่ปุ่นเลยเต้าหู้ขาวแข็งเนี่ยเรามีเรามีแทบจะทั้งหมดเลยวัตถุดิบในการทำเจนะคะทำอาหารเจแทบจะทุกอย่างเลยที่ซูเปอร์มีหมดเลยค่ะทุกคนเต้าหู้เหลืองนิ่มเต้าหู้เหลืองพวกเนี้ย ครบนะครบเลยค่ะแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นผัก ผักก็จะเป็นเจ เราก็เลือกดูนะคะ เพราะว่าเจเนี่ยบางทีอ่ะผักบางชนิดก็ไม่เป็นเจนะคะ โดยเฉพาะผักที่มีกลิ่นฉุนนะคะผักที่มีกลิ่นฉุนเนี่ยบางอย่างก็ไม่ได้เป็นเจนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาดูดีๆ แต่ใครที่ทานเจเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วก็จะรู้ อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นผักที่ไม่มีกลิ่นฉุนก็สามารถที่ทานเป็นเจได้ เราติดธงเจไปทั้งหมดเลยในตู้แช่นี้ไม่มีผักที่มีกลิ่นฉุนเลยนะคะ เป็นเจนะคะเป็นเจทั้งหมดเลยค่ะทุกคน นี่นะคะแอดมินแล้วก็ถ่ายถ่ายให้ดูก็จะเป็นตู้ผักของเราทั้งหมดทั้งมวลเลยแต่ว่าอันนี้ตู้นี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงทั้งหมดเลยผักโครงการหลวงค่ะปลอดภัยไร้สารพิษสารเคมี นะคะทุกสิ่งอย่างเลยก็มีสลัดผักให้ได้รับประทานกันด้วยค่ะเลือกได้เลือกได้หลากหลายผักให้ได้เลือกก็เป็นเจนะคะเป็นเจทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็เป็นสินค้าจาก Sunee Supermarket ของเรานั่นเองนะที่พามาแนะนำในวันนี้สำหรับวันแรกของการกินเจของหลายๆท่านนะคะเพราะสามารถที่จะมาช้อปปิ้งสินค้าผลิตภัณฑ์อาหารเจ ในเทศกาลกินเจของเราได้นะคะเก้าวันนี้ฝากท้องไว้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเจในช่วงเช้าช่วงเที่ยงและก็ช่วงเวลาอาหารเย็นนะคะก็จะเป็นเจทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะ นี่แหละอาณาจักรวัตถุดิบสินค้าอาหารเจของเราก็อยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานี่แหละนะคะทุกท่านนอกจากจะมีที่ซุปเปอร์แล้วนะคะที่บุญนิยมก็มีด้วยบุญนิยมก็มาร่วมในงานเจของเราด้วยนะคะก็มารับประทานอาหารเจได้ตลอดทั้งเก้าวันบุญนิยมก็จะอยู่ที่หน้าซุปเปอร์เช่นเดียวกันนี่นะคะอยู่ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นสำหรับอาหารเจจากอุทยานบุญนิยมร่วมกับ Sunee Tower ของเราส่วนใครที่ชอบทำอาหารเองก็มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะวัตถุดิบต่างๆมากมายลดราคาพิเศษในช่วงเทศกาลเจด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามทางไลฟ์สดของเรานะคะโอกาสหน้าเราเจอกันได้ใหม่นะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ